ก็สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะคะ วันนี้นะคะแอดก็จะมารีวิวสัตว์เลี้ยงทั้งหมดนะคะ ที่เข้ามาในอัปเดต Christmas Event ทั้งหมดนะคะ ว่าจะมีตัวอะไรกันบ้างและ skill น้องแต่ละตัวเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิวทั้งหมดเลยนะคะ ในอีเวนต์นี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มจากอย่างแรกกันเลยนะคะ ก็คือสัตว์เลี้ยงที่อยู่ในกล่องใหม่นะคะ ก็คือกล่องตัวนี้นะคะคนดูซานต้าตัวนี้นะคะ กล่องซานต้าตัวนี้นะคะ สัตว์เลี้ยงก็จะมีทั้งหมด ห้า ตัวนะคะ ที่เข้ามาใหม่ก็จะมี Snow Bunny แล้วก็นกอีกแล้ว แล้วก็กอริลลาคริสต์มาสนะคะ แล้วก็เป็นกบของขวัญนะคะ แล้วก็จะเป็นตัวแคมปัสปีศาจหน้าเขียวตัวนี้นะคะ ตัวแรกเลยก็คือตัวนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูความสามารถน้องกันเลยนะคะ ความสามารถของน้องกระต่ายนะคะ ก็คือทุกๆ สิบเอ็ด นาทีเนี่ยน้องจะกินแครอทนะคะ แล้วก็จะให้ second แก่เรา หนึ่งจุดห้าสอง second นะคะ แล้วก็กระต่ายทุกตัวเนี่ยก็จะได้รับค่า เอ็กซ์ พี ด้วย หนึ่งพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบเอ็ด เอ็กซ์ พี เลยนะคะ ให้ เอ็กซ์ พี แก่กระต่ายด้วยกันเองนะคะ ไปเดี๋ยวเราจะมาดูเจ้านกตัวนี้กันนะคะ ก็คือนกอีกแล้วนะคะ ดีเจจ่ายน่าจะชอบนกมากเลยเนาะ ทุกอีเวนต์ก็คือนกทุกอย่างเลย <laughs> ต้องมีนกสักหนึ่งตัวนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มดูกันเลยนะคะ ตัวนี้ ความสามารถของนกตัวนี้นะคะ ก็คือพืชประเภทคริสต์มาสนะคะ ที่อยู่ในระยะ สิบห้า stat เนี่ย จะมีผลใหญ่ขึ้น ศูนย์จุดสี่แปด เลยนะคะคนดูก็คือถ้าเราปลูกต้นไม้ประเภทคริสต์มาสนะคะ แล้วเราอยากให้ผลใหญ่เนี่ย เราก็ใช้น้องนกตัวนี้ได้นะคะ น้องก็จะทำให้โต ศูนย์จุดสี่แปด เลยนะคะ ถ้าตัวใหญ่ก็น่าจะเปอร์เซ็นต์เพิ่มมากขึ้นนะคะ ต่อมาเป็นกอริลลาคริสต์มาสตัวนี้นะคะ ตัวรีเมคนะคะ ตัวนี้นะคะ ความสามารถของเขาก็คือทุกๆ สี่ นาทีนะคะ ไปหยิบผลที่ติดสถานะ close มานะคะ แล้วก็จะไปที่หม้อทำอาหารนะคะ แล้วก็ลดเวลาทำอาหารลง แปดสิบเอ็ด วิเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยคิดว่า เอ่อ part สองเนี่ยน่าจะมีการทำอาหารเข้ามาหรือเปล่า เพราะว่ามีสัตว์เลี้ยงตัวนี้เข้ามาเนาะ ต่อมาค่ะ เป็นตัวกบของขวัญของเรานะคะ นี่เลย มีของขวัญด้านหลังอย่างนี้ ความสามารถน้องเนี่ยก็จะคล้ายๆกบตัวเก่าเลยนะคะ กบฟ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ความสามารถที่เพิ่มมาก็คือทุกๆ สิบห้า นาทีเนี่ย จะไปที่ทำให้ต้นไม้โตเสร็จแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็จะให้ต้นไม้นั้นเนี่ยติดสถานะ chiller ทั้งหมดเลย สมมติน้องไปที่ต้นแอปเปิลใช่ไหมคะ แล้วน้องร้องใส่ต้นแอปเปิลเสร็จแล้ว น้องก็จะทำให้ผลไม้เนี่ยโตทั้งหมด แล้วก็ทำให้ติดสถานะ chiller ด้วยนะคะ ก็คือเหมาะกับการทำอีเวนต์นี้สุดๆนะคะ เพราะว่าอีเวนต์ตรงกลางเนี่ยมันต้องใช้สถานะทั้งหมดที่เกี่ยวกับวันคริสต์มาสเนาะ ก็จะมีพวก Snow Chiller Frozen อะไรพวกนี้นะคะ ตัวนี้ก็ตอบโจทย์นิดนึงนะคะ ต่อมาเป็นตัว ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของเรานะคะ เจ้าตัวนี้ ปีศาจหน้าเขียว ตัวนี้เนี่ยความสามารถคือไม่สมกับ ศูนย์จุดห้า เลย ขอบอกแบบพูดตรงๆ ก็คือความสามารถนะคะ ทุกๆ เก้า นาทีนะคะ น้องเนี่ยจะใช้ sickle ของเราเพื่อไปลงโทษเพื่อนของเราอีกคนนึงนะคะ แล้วก็การลงโทษแรงๆเนี่ยก็จะหายากกว่า แล้วก็จะใช้ sickle ยากกว่านะคะ ตัวนี้เนี่ยแอดเนี่ยลองใช้แล้วนะคะ ก็คือแกล้งเพื่อนนั่นแหละค่ะ ให้เพื่อนตัวเล็กบ้าง ให้เพื่อนเดินไม่ได้บ้างอะไร แค่นี้เลย แบบ ไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้ว ความสามารถไม่สอดคล้องกับเปอร์เซ็นต์ที่ออกเลย ผิดหวังกับตัวนี้มาก นึกว่าจะเป็นตัวที่แบบ เอ่อ ความสามารถดีกว่านี้นะคะ ต่อมาเดี๋ยวเราจะมาดูสัตว์เลี้ยงใน pass กันนะคะ ทุกคนนี่เลย pass ที่เข้ามาใหม่เนี่ยเป็น pass season สามแล้วเนาะ สิ้นสุดอีก สามสิบสาม วันนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูตัวแรกกันเลยนะคะ ก็คือ Snow Soldier นะคะ ตัวนี้เลย นี่เลย มนุษย์หิมะของเรานะคะ เดี๋ยวเราลองเอาน้องลงไปนะคะ แล้วก็ลองดูความสามารถของน้องกันนะคะ ความสามารถของน้องตัวนี้นะคะ ก็คือทุกๆหนึ่งนาทีน้องจะให้ snowball แก่เรานะคะ ห้าถึงแปด ลูกนะคะ ทุกคน snowball เนี่ยจะเป็นแบบนี้เลยนะคะที่เราได้ snowball ตัวนี้เนี่ยก็จะใช้ไว้ใช้เล่นกับเพื่อนหรือว่าใช้ปาได้นะคะ นี่เลย นี่เลยถ้าปาก็จะเป็นควันขึ้นแบบนี้นะคะ อย่างนี้เลยเอาไว้เล่นกับเพื่อนหรอ หรือว่าใช้วิชาหายตัวแล้วก็วิ่งหนีเหมือนนินจา แค่นี้เลยนะคะ ความสามารถของน้อง ต่อมาเป็นตัวอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือจะเป็นคุณหน้าเหลืองตัวนี้นะคะ นี่เลย ความสามารถของน้องก็คือทุกสามนาทีนะคะ น้องจะกินผลไม้ที่ติดสถานะในวันคริสต์มาสนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวก snow frozen หรือว่าอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับวันคริสต์มาสนะคะ แล้วก็จะให้ของตกแต่งแก่เรานะคะ แบบสุ่มนะคะ เดี๋ยวเราลองใช้กับน้องหมึกกันนะคะ เราจะได้รู้ว่าน้องเนี่ยให้อะไรกับเราบ้างเนาะ ของขวัญในธีมคริสต์มาสจะมีอะไรบ้างเอ่ยที่น้องให้ เดี๋ยวขออนุญาตใช้ก๊อปใช้หมึกก๊อปนะคะ นี่เลย นี่เลยน้องให้มาแล้วเรียบร้อยก็จะเป็นของตกแต่งประมาณนี้ก็คือธงหรือเปล่า อันนี้ต้องคล้ายๆธงหรือเปล่าคะอ่าจริงด้วยเป็นคล้ายๆธงเนาะอันนี้ธงสามเหลี่ยม นี่เลย ที่น้องให้มานะคะ นี่เดี๋ยวเรารอดูอีกอันนึงก่อนว่าน้องจะให้อะไรมาเนาะ อ๋อ นี่เลยค่ะ เป็น snowman อย่างนี้เลย ประตู snowman อย่างนี้เลยนะคะ ของตกแต่งก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ก็จะเกี่ยวกับวันคริสต์มาสทั้งหมดเนาะ ต่อมาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไปกันเลยดีกว่า ก็คือเจ้าน้อง หนูของขวัญนนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะคล้ายๆ เอ่อ snowman สีเหลืองเลยนะคะ ก็คือ ให้ของขวัญของตกแต่งเหมือนกันนะคะ แต่ตัวนี้เนี่ยก็จะอยู่ที่ หก นาทีเลย แล้วก็ให้ของแก่เรานะคะ ของเนี่ยก็จะเป็นพวกกล่องของขวัญมากกว่านะคะ อันนี้แอดลองแบบใช้แล้วเนาะ น้องก็จะให้กล่องของขวัญประมาณนี้เลย กล่องของขวัญของน้องนะคะ เดี๋ยวเราลองวางให้คนดูดูก่อนเนาะ นี่เลยนะคะ กล่องของขวัญที่แบบน้องให้มา จะมีหลายสีมากเลยนะคะที่ให้ เดี๋ยวเราลองวางทั้งหมด หก แบบเลยนะคะ ที่ เจ้าหนูตัวนี้เนี่ยให้มานะคะ ประมาณนี้เลย จะเป็นของตกแต่งน่ารักน่ารักไปแต่งสวนนะคะ สาย cosmetic นี่ น่าจะชอบเนาะ <laughs> เอาไว้ตกแต่งต้นคริสต์มาสอะไรพวกนี้นะคะ ก็ประมาณนี้เลยค่ะ ความสามารถของเจ้าหนูของขวัญตัวนี้หรือว่า Gift Rat นะคะ ต่อมาเป็นนกแพนกวินนะคะ นี่นกแพนกวินขั้วโลกเหนือของเรา ความสามารถของแพนกวินนะคะ ก็คือทุกๆ สิบเอ็ด นาที แพนกวินจะแปลงให้เราเนี่ยเป็นแพนกวินนะคะ แล้วก็สามารถสไลด์แบบแพนกวินได้ สามสิบ วิ ไปที่ต้นไม้แบบสุ่มและให้สถานะอาร์กติกนะคะ ก็คือแปลงเป็นนกแพนกวินนะคะ เดี๋ยวเราลองแปลงเป็นนกแพนกวินกันเนาะ แล้วก็จะสไลด์ไปหาผลไม้นะคะ แล้วก็ให้สถานะอาร์กติกเนาะ มาดูกันซิว่าเราจะแปลงเป็นแพนกวินไหม นี่เลย แล้วก็จะกลายเป็นแพนกวินแบบนี้เลยนะคะ สามารถสไลด์ได้ก็คือจะเป็น แบบนี้เลย น่ารัก แล้วก็ทำให้ติดสถานะอาร์กติกด้วยเมื่อกี้ แวบๆ ก็จะเป็นแบบน้องเพนกวินน่ารักน่ารักอย่างนี้เลย สไลด์ได้ เดินได้ <laughs> เป็นเพนกวินชั่วขณะนะคะ นี่เลย เพนกวินของเฮา เพนกวินตัวจ้อย เพนกวินตัวน้อย <laughs> ต่อมาค่ะ เป็นสัตว์เลี้ยงที่อยู่ใน part อีกเหมือนกัน จะเป็นตัว นี้เลย จิ้งจอก จิ้งจอกน้ำแข็งนะคะ หรือว่าจิ้งจอกหิมะตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูความสามารถของน้องกันดีกว่านะคะ ว่าเจ้าจิ้งจอกตัวนี้เนี่ย ความสามารถเป็นยังไงเนาะ สัตว์เลี้ยงรีเมคอีกแล้ว <laughs> สัตว์ตัวเดิมเพิ่มเติมคือรีเมคใหม่ ทำใหม่ เปลี่ยนสีใหม่ ความสามารถของจิ้งจอกตัวนี้นะคะ ทุกๆ ยี่สิบสาม นาทีเนี่ยน้องจะขโมยผลทั้งหมด ยี่สิบสี่ ผลนะคะ แล้วก็ทำการ rerun seed shop ให้แก่เรานะคะ โดยไม่สนใจผลไม้ที่กดหัวใจไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราลองสลับส่วนไปเป็นส่วนสามเนาะ ดูซิว่าน้องจะขโมยให้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวขอเก็บเพนกวินออกไปก่อนนะ ยี่สิบสี่ ผลเลย แล้วก็รีร้าน seed shop ให้เรา แล้วเราก็ต้องไปกดจุ่มเอาเองนะคะ แต่มีโอกาสน้อยมากเลยนะคะ ที่จะได้แบบผลระดับ พวกแบบเนี้ย <laughs> Peppermint Octoboom อย่างเงี้ยมีโอกาส ศูนย์จุดศูนย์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 เลย น้อยมาก หรือว่าอาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรารอน้องหมึกก๊อปสักครู่นะคะ ตอนนี้น้องก็กำลังจะขโมยทั้งหมด ยี่สิบสี่ ผลแล้วนะคะ นี่เลย ก็จะขึ้นอย่างนี้เลย ขโมยปุ๊บแล้วก็จะรีให้เราหรือเปล่า นี่เลย รีแบบนี้เลยค่ะ รีร้าน seed shop ให้เรา ประมาณนี้ ตอนแรกมันมี bamboo นะคะ ตอนนี้รีมาไม่มีแล้ว ก็คือรีเอาไว้รีร้าน seed shop นะคะสำหรับคนที่แบบ กักตุนเมล็ดเนาะ เพื่อแบบโชคดีได้เมล็ดที่เราต้องการที่เราไม่ทันกับคนอื่นนะคะ โอเค ต่อมาสัตว์เลี้ยงใน game pass ตัวสุดท้ายนะคะ ก็คือเจ้าตัว Frost Dragon นะคะ หรือว่ามังกรน้ำแข็งของเรานะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวโมเดลน้องกันเลยดีกว่าว่า น้องเนี่ยจะหน้าตาโหดขนาดไหน ตัวนี้เนี่ยแอดเอาไปทำเป็น Nightman แล้วเนาะ <laughs> เพราะว่า ทำคลิปรีวิวก็เลยแบบทำ Nightman ไปเลยนะคะ นี่เลย ปกติตัวของเราจะสีขาวนะ แล้วก็เป็นปีกสีฟ้าๆเนาะ เดี๋ยวเรามาดูความสามารถของน้องกันเลยดีกว่านะคะ ว่าเจ้ามังกรน้ำแข็งเนี่ยทำอะไรได้บ้าง ความสามารถของเจ้ามังกรน้ำแข็งนะคะ ก็คือทุกๆ หก นาทีนะคะ เอ่อ จะเปลี่ยนผลไม้ที่ติดสถานะ Frozen ที่อยู่ในระยะ สามสิบ stack เนี่ย ให้ติดสถานะ Garlic แทน และจะมอบ เอ็กซ์ พี ทั้งหมด ห้าร้อยหกสิบสาม ให้นะคะ ตันที่ หนึ่งหมื่น เอ็กซ์ พี เลย ให้แก่สัตว์เลี้ยงในสวนนะคะ แล้วก็เวลาขายผลที่ติดสถานะ Garlic เนี่ย มีโอกาส หกเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่จะสมสถานะใหม่ ให้แก่ผลไม้ในสวนของเรานะคะ อืม ความสามารถก็คือ ให้ เอ็กซ์ พี นะคะ ตันที่ หนึ่งหมื่น เลยนะคะ คนดูตัวนี้ แต่ว่าต้องมีข้อแม้ก็คือต้องมี Frozen นะคะ ต้องมีผลไม้ Frozen ในสวน น้องถึงจะให้ เอ็กซ์ พี แก่สัตว์ของเราเนาะ เดี๋ยวเราลองใช้ปลาหมึกก๊อปดูนะคะ ว่าน้องจะให้จริงหรือเปล่านะ โอเค ตอนนี้ปลาหมึกกำลังก๊อปเรียบร้อยแล้วนะคะ กินเปลี่ยนสถานะ Frozen ทั้งหมดในสวนเนาะ นี่เลยกำลังเปลี่ยนเลยกำลังขึ้น ขึ้นแบบอย่างนี้เลย แล้วเราจะให้ เอ็กซ์ พี แก่ตัวเองหรือว่าแก่อันไหนเอ่ย อันนี้ปลาหมึกกำลังก๊อปอยู่นะคะ นี่เลย กำลังก๊อปแล้วก็กำลังเปลี่ยนให้เป็นสถานะ อ๋อ นี่เลยค่ะ ก็จะให้ทั้งหมด หมื่น เอ็กซ์ พี เลยนะคะ รวมไม่เกินเนาะ ก็ถือว่าเป็นตัวรองของดีโลเนาะ สำหรับใครที่แบบเปิดดีโลแล้วก็สามารถใช้เจ้าตัวมังกรตัวนี้เลยนะคะ นี่เลยหน้าตาน้อง โมเดลนี่สวยมากเลยนะ นี่เลย แต่ตัวนี้เนี่ยมันติด Nightmare นะคะ มันก็จะเหลืออยู่ หก นาทีเนาะ แต่ถ้าตัวธรรมดาเนี่ยมันจะอยู่ที่ แปด นาทีนะคะทุกคน ก็โอเคค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวสัตว์เลี้ยงทั้งหมดที่เข้ามาในอีเวนต์ Christmas Pass หนึ่งนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ตัวไหนน่าใช้บ้าง แอดรู้สึกว่าตัวนี้เนี่ยน่าใช้มากที่สุดละ มังกรตัวนี้เนี่ยน่าใช้มากที่สุดแล้วนะ รู้สึกว่าดีสุดที่พูดมาแล้วก็ชอบเจ้าหนู เจ้าหนูที่ให้ของ cosmetic เนาะ แล้วก็ snowman ที่ให้ cosmetic นะคะ ก็คือสายตกแต่งเนาะ เราเป็นสายตกแต่งแต่งสวนอยู่แล้ว เราก็ต้องชอบแบบอะไรที่น่ารักน่ารักแบบนี้อยู่แล้วนะ เจ้าตัวแนกเพนกวินเนี่ยก็ดีนะคะ เอาไว้แบบเป็นเพนกวินในสวน เพราะว่าตอนนี้ก็กลายเป็นขั้วโลกเหนือไปแล้วเนาะ ปลูกสวนของเรา <laughs> ตัวนี้ก็ดีเลย น่ารักน่ารักนะคะ สำหรับแอดก็คือมีทั้งหมด สี่ ตัวนะคะ ที่ถูกใจ ที่เหลือก็เก็บไว้ก่อน ทดเอาไว้ในใจไว้ก่อนเนาะ part สองอาจจะดีก็ได้ <laughs> เพราะว่าอีเวนต์นี้เนี่ยก็เล่นง่ายมากเลยนะคะ ก็คือคล้ายๆเจ้าอีเวนต์ซาฟารีเลยเนาะ แล้วก็เก็บผลไม้มาส่ง อืม ก็ได้ของขวัญง่ายอยู่นะคะ อีเวนต์นี้ก็ถือว่าดีอยู่นะสำหรับการเล่นแต่ว่าสัตว์เลี้ยงก็อาจจะยังนะคะ <laughs> ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามไว้ด้วยนะคะ คลิปหน้าจะเป็นอะไรเนี่ย เดี๋ยวเรารอดูกันได้เลยนะคะ ส่วนวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ